เป็นรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับแล้วก็ คนที่สาม สมชายจันทรประทินนะครับ คณะ กรรมการจังหวัดสงขลาสู่ความเป็นเลิศให้ได้ นะครับก่อนอื่นอย่างจริงจังที่ผมพยายามที่จะ วันนี้ ท่านต้องมีรายชื่อประชุม ถ้าไม่มานี่พวกเราก็ต้องช่วยกันลงหกนโยบายนะครับหกนโยบายที่ผมจะนำเสนอนะครับลูกๆเหล่านี้ครับ เยาวชนเหล่านี้ นะครับ นโยบายที่สองการแข่งขันกีฬาจังหวัดเนี่ยจะต้องเกิด ให้ในแต่ละอำเภอ เอ่อปัญหาอุปสรรคสัปดาห์กีฬา หมายถึงว่า โรงเรียนทุกโรงในหลายมิติพร้อมๆกัน นะครับก็สนับสนุนส่งเสริมครับ หน่วยมหาวิทยาลัยผมบอกได้เลยในขณะนี้ที่ได้ให้มหาวิทยาลัยนั้นโรงเรียนนั้นๆทำ นะครับ ผมได้รับคำเรียกร้องจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมาหลายโรงนะครับว่า ผู้ช่วยเลขาธิการนะครับท่านนกการสมาคมนะครับก็คือนะครับติดภารกิจเดินทางไปกรุงเทพมหานคร นะครับ เดินทางไปราชการ คนที่สิบเอ็ดครับ ท่านสมาคมครับ ท่านที่สิบสามจันฉายนะครับผู้ช่วยเลขาธิการสมาคม และก็ผมในฐานะนายกสมาคมนะครับประสงค์บริรักษ์นะครับ ก็ขอ ฝากทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันทำความสุขส่วนตนเพื่อส่วนรวม อยากจะเห็นเด็กและอยากจะเห็น กีฬามวลชน นะครับการนะครับไปสู่ความเป็นเลิศเพราะฉะนั้น กีฬาจังหวัดสงขลานะครับก็ ไม่นึกนะครับผมเพิ่งไปประชุมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมา ผมไม่นึกว่าให้กับเด็กและเยาวชนทั้งจังหวัดสงขลา ได้มีโอกาสซึ่งอยู่ในแต่ละอำเภอ ได้ไปฝึก เราเป็นตัวแทนอำเภอเนี่ยมันรู้สึกว่าอะไรครับ วันนี้เราพองขนขึ้นมา
คำสั่งของจังหวัดนะครับส่งไปดูงานที่จังหวัดนะครับ ผู้สูงอายุ นะครับของของให้คึกคัก นะครับให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ
หลังจากที่ได้รับ ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬานะครับก็ได้ เชิญ ภาคต่างๆนะครับมาเป็นคณะกรรมการสมาคมเพื่อจะขับเคลื่อน เรื่องของกีฬาของจังหวัดสงขลาเนี่ยไปสู่เรื่องของยุทธศาสตร์เรื่องของนโยบายเรื่องของแผนต่างๆนะครับที่เราจะทำกัน ในปี หกสิบ นี้นะครับก็ได้ เชิญประชุม ใหญ่สามัญในปี หกสิบ ก็เป็นรอบแรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับก็ ในหกนโยบายนะครับที่อยากที่จะ นำเรียนนะครับว่าการขับเคลื่อนนโยบายหกนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ การแข่งขันกีฬาอำเภอนะครับ การแข่งขันกีฬาจังหวัด และก็การฝึก อบรมผู้ฝึกสอนกีฬานะครับแล้วก็ฝึกอบรม ผู้ ซึ่งมาทำหน้าที่เป็นกรรมการกีฬานะครับและสิ่งสำคัญที่ทั่วโลกยอมรับกันอยู่ในขณะนี้ นะครับก็เรื่องของ วิทยาศาสตร์กีฬานะครับ เพราะฉะนั้นการประชุม ใหญ่สามัญในครั้งนี้นะครับก็จะแถลงนโยบายให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องที่อยู่ในวงการกีฬาของจังหวัดสงขลาเนี่ยได้มารับทราบและก็มาร่วมกันทำ สร้างนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศได้ได้นั้นคือเป้าหมายที่เราจะไปให้ถึงนะครับ